สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ วันนี้วันที่ สาม กันยายน สองห้าหกสาม ครับ อยู่กับกรุงเทพธุรกิจครับผม ซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวในส่วนของการประชุมนะครับ ล่าสุดของคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาครับศบศ.ครับ ทุ่ม หกจุดแปด หมื่นล้าน แจกคนละ สามพัน บาท ฟื้นฟูนะครับ หรือเขาเรียกว่าฟื้นการจับจ่ายใช้สอยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าน่าสนใจอย่างไร สอง มาตรการใหญ่ๆที่มีเขาเรียกว่าการเห็นชอบมาเบื้องต้น แล้วก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวมาดูความคืบหน้าว่าเป็นอย่างไรครับศบศ.ครับ อัดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ หกจุดแปด หมื่นล้าน แจกเงินคนละ สามพัน บาท รวม สิบห้า ล้านคนครับ จับจ่ายใช้สอยลดค่าครองชีพ สั่งคลังเร่งสรุปภายใน สอง สัปดาห์ครับ อ่า เดี๋ยวเรามารุ้นกันว่าอย่างที่บอกไปนะ นะครับ ก็คือเรื่องของการที่เอาเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ต่างๆนะ นะครับ มี สอง มาตรการใหญ่ๆวันนี้นะครับ มาดูรายละเอียดกันครับว่าเป็นอย่างไรครับ นายดนุชาพิชยนันท์ครับ รองเลขาธิการคณะกรรมการสภาพัฒนาทหารเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาติครับ เปิดเผยภายหลังการประชุม ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจครับ จากผลกระทบนะฮะ การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือศบศ.ครับ ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ว่าศบศ.เห็นชอบครับ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ สอง มาตรการหลักได้แก่ครับผม หนึ่ง มาตรการการกระตุ้นครับ การบริโภคในประเทศวงเงิน สี่จุดห้า หมื่นล้านบาทนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อลดค่าใช้จ่ายครองชีพของประชาชน ส่งเสริมการบริโภคและช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยทั่วไป ที่ครอบคลุมไปถึงผู้ประกอบการหาบเร่แผงลอย โดยรัฐบาลครับจะช่วยจ่ายนะครับ ร้อยละ ห้าสิบ ในวงเงินไม่เกิน สามพัน บาทต่อคนนะครับ ผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปครับ จำนวนประมาณนะครับ สิบห้า ล้านคนเลย ว้าวนะครับ รวมถึงนะกลุ่มร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยจะมุ่งเน้นไปถึงนะฮะร้านค้ารายย่อยทั่วไป ครอบคลุมไปถึงผู้ประกอบการหาบเร่แผงลอยนะครับ ประมาณ แปดหมื่น ล้านค้าผ่านกลไกดำเนินงานผ่านกระเป๋าเงินนะครับ อิเล็กทรอนิกส์ของรัฐบาลนะครับ ทั้งนี้นะครับที่ประชุมมีมติให้กระทรวงการคลังนะครับ จัดทำรายละเอียดโครงการเพื่อนำเสนอ ศบศ.ต่อไปภายใน สอง สัปดาห์ อ่า นะครับพวกเราครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะ มาตรการที่หนึ่งนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ว่านะฮะจะมีรายละเอียดหรือจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาตามติดกันเลยทีเดียว เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในช่วงนี้เลยทีเดียวนะครับ สอง สัปดาห์เดี๋ยวมาดูกันฮะ จริงๆก็ทยอยดูไปทุกๆวันเลยหลังจากนี้จนถึง สอง สัปดาห์โดยขอบเวลานะครับ ที่ศบศ.ตั้งกรอบให้กับทางด้านของกระทรวงการคลังได้จัดทำรายละเอียดนำเสนอนะครับ มาตรการที่สองครับก็คือการจ้างงานสำหรับเด็กจบใหม่ครับโดยรัฐบาลสมทบนะครับจ่ายกับนายจ้างนะเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะฮะตั้งแต่เดือนตุลาคมสองห้าหกสามถึงเดือนตุลาคมสองห้าหกสี่ วัตถุประสงค์ครับเพื่อสนับสนุนการจ้างงานผู้จบการศึกษาใหม่ในสามกลุ่มนะฮะได้แก่ระดับปริญญาตรี ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสครับและประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับหรือปวช รวมจำนวนครับ สองแสนหกหมื่น อัตราเลยนะครับวงเงินรวม สองจุดสาม หมื่นล้านบาท โดยมีอัตราค่าจ้างตามวุฒิการศึกษาดังต่อไปนี้นะครับ ปริญญาตรีครับที่จบใหม่ฮะเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสเนี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท และก็ประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวชเนี่ยฮะเดือนละ เก้าพันสี่ร้อย บาทซึ่งรัฐบาลจะให้การสนับสนุนเงินค่าจ้างนะครับร้อยละห้าสิบของเงินเดือนตามวุฒิการศึกษาดังกล่าวสูงสุดนะฮะไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนครับผมอ่านะครับ ทั้งนี้ครับต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขสำคัญคือนายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการจะต้องอยู่ในระบบประกันสังคมครับมีการยืนยันตัวตนผ่านกระทรวงแรงงานและต้องมีเงื่อนไขเลิกจ้างลูกจ้างนะครับเดิมไม่เกินร้อยละสิบห้าภายในระยะเวลาหนึ่งปีวงเล็บกรณีที่ลูกจ้างลาออกนะครับในระหว่างโครงการนะครับ นายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการสามารถหาลูกจ้างใหม่ทดแทนได้ ขณะที่ลูกจ้างนะครับที่เข้าร่วมโครงการนะครับจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้หนึ่งมีสัญชาติไทยครับสองนะฮะอายุนะครับไม่เกินยี่สิบห้าปีหรืออายุเกินกว่ายี่สิบห้าปี นะครับซึ่งสำเร็จการศึกษานะครับในปีสองห้าหกสองหรือปีการศึกษาสองห้าหกสามครับผมนะอ่ะอันนี้เป็นข่าวดีนะนะครับในส่วนของสองมาตรการดังกล่าวที่นำมาเล่าสู่กันฟังและก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะติดตามรายละเอียดทั้งโครงการที่หนึ่งหรือมาตรการที่หนึ่งนะครับมาตรการที่หนึ่งก็คือการกระตุ้นบริโภคนะครับในประเทศวงเงิน สี่จุดห้า ล้านบาทที่เราแบ่งปันรายละเอียดไปนะครับซึ่งเป็นในเรื่องของนะครับรัฐบาลช่วยค่าใช้จ่ายร้อยละห้าสิบในวงเงินไม่เกิน สามพัน บาทต่อคนนะจำนวนถึง สิบห้า ล้านคนเลยทีเดียวนะครับนั่นคือขอบเขตของโครงการนะครับที่น่าสนใจสองสัปดาห์ครับต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันแน่นอนนะครับซึ่งเดี๋ยวนะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในส่วนของเกี่ยวกับประชาชนนะครับแล้วก็มาตรการที่สองนะครับก็คือมาตรการการจ้างงานสำหรับเด็กจบใหม่นะครับซึ่งแบ่งเป็นในส่วนของสามกลุ่มหลักก็คือระดับปริญญาตรีนะครับระดับปวสระดับปวช นะครับซึ่งขอบเขตก็คือตุลาสองห้าหกสามถึงตุลาสองห้าหกสี่นะครับนี่ก็รวมนะฮะในเรื่องของกลุ่มหรือเป้าหมายที่จะได้รับการช่วยเหลืออยู่ประมาณ สองแสนหกหมื่น อัตราเลยทีเดียวนะครับโอ้น่าสนใจนะนะครับแล้วก็เป็นสองมาตรการที่ผมว่านะครับเอามาช่วยในส่วนของประเทศไทยของเราได้ดีเลยทีเดียวครับยังไงขอให้โครงการทั้งสองมาตรการดังกล่าวผ่านโดยเร็วนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงช่องเราจะนำข้อมูลดังกล่าวนี้มาแบ่งปันนะครับกันว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมหรือวิธีการนะครับซึ่งได้มาในเรื่องของจะรับสิทธิ์นะครับในส่วนของสองกลุ่มเป้าหมายนะครับแล้วก็สองมาตรการดังกล่าวอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันแน่นอนนะฮะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับผมช่อง Freedom Channel ผม Kasemsan ผิวแดงต้องลำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ